สวัสดีครับชาวราศีเมถุนนะครับตุลานะครับครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ชาวราศีเมถุนมาดูดาวประจำตัวก่อนครับนับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมให้ชาวราศี มิถุนหรือเมถุนเนี่ย ช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาเนี่ยเต็มค่อนข้างจะเต็มร้อยนะ95 99เลยทีเดียวเชียวนะครับผม เรียกว่าดวงดีมากเพราะอะไรเรามาดูกันนะครับดาวประจำตัวคุณคือดาวพระพุธ ไปเป็นเกษตรและมหาอุดอยู่ในภพพันธุนะครับดาวพระพุธของคุณเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนตนุนะครับแล้วก็พันธุไปเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือคุณจะมั่นคง ดีพร้อมและมีความสุข มากมากมากกว่าทุกๆอย่างแล้วที่สำคัญดาวที่มันลอยอยู่ในตัวภพตนุหรือตัวตนของคุณเนี่ยเป็นดาวพระอังคารซึ่งมาจากภพลาภะด้วยนอกจาก มีความมั่นคงมีความโดดเด่นแล้วนะครับยังมีโชคมีลาภฟลุกฟลุกนะครับผมยังมีว่าฟลุกฟลุก มาสู่คุณชาวราศีเมถุนด้วยเพราะฉะนั้นครับสาธุครับรับสิ่งดีๆเลยทีเดียวในครึ่งหลังนะครับผมต่อไปดาวกระดุมพระ นะครับเป็นดาวพระจันทร์แต่มีดาวพระเสาร์มะเร็ง นั่นจะแปลว่าอะไรสุขภาพของชาวราศีเมถุนมีโอกาสจะเสียเงินไปกับสุขภาพนะครับช่วงนี้ช่วง3ปีที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนอาจจะป่วยกระเสาะกระแสะหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องสุขภาพ เรื่องของยายวดยานพาหนะหรือ ในทางที่ดีคุณมีเกณฑ์ต้องได้นะครับภายใน3ปีนี้นะก่อน66นะคุณมีเกณฑ์ต้องได้ยวดยานพาหนะนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่ได้เดือนนี้เหมาะมากนะครับกับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นยวดยานพาหนะแต่นะครับผมยังมีแต่ก็คือ จะได้นะครับด้วยดาวเลข7ที่เป็นเกษตรเนี่ย จะเป็นส่วนมากจะได้เป็นรถที่ค่อนข้างจะมีอายุรถที่เก่าๆนะครับรถมือ2จะดูดีนะครับจะดูถูกโฉลกมากนะครับกับชาวราศีมิถุนนะครับมีโอกาสจะได้ทรัพย์สมบัติได้มรดกตกทอดมากๆครับ ต่อไปดาวสัชชะนะครับคือดาวพระอาทิตย์ตอนนี้เขาไปอยู่ในปุตตะซึ่งเป็นนิจนะครับต้องบอกงี้นิจแปลว่าต่ำแปลว่าเสื่อมแปลว่าต้อยนะครับอาจจะช่วงนี้อาจจะห่างๆกับเพื่อนกับฝูงบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนอาจจะไม่ค่อยได้พบหน้ากันเท่าไหร่นะครับหรือมีเหตุจำเป็นว่าต้องห่างต้องบอกงี้นะครับแต่โดยรวมแล้วไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ามันไปอยู่ใน แต่ว่าต้องไปเล็งกับราหูนะครับไปเล็งกับราหูซึ่งเดี๋ยวใกล้ๆนะครับช่วงปลายเดือนนี้จะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมพระอาทิตย์หรือสุริยคราสต้องบอกงี้ครับระวังนะครับระวังผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงจะมาขอความช่วยเหลือแล้วจะกลายเป็นว่า ท่านจะไม่ได้คือท่านช่วยไปแล้วอาจจะไม่ได้รับผลตอบรับหรือยืมเงินไปก็ไม่ได้คืน หรือผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพนะครับสำคัญหรือลูกหลานของคุณเองนะครับ อาจจะเจ็บป่วยบ้างหรืออาจจะตัวร้อนไม่สบายเป็นไข้นะครับแต่ก็ผ่านไปได้เนาะต่อไปดาวพันธุอย่างที่ผมบอกค่อนข้างมั่งคั่งมั่นคงใครอยากจะมีบ้าน นะครับก็สามารถทำได้คุณสามารถ ปลายเดือนตุลาเนี่ยโปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับใครที่ทำอสังหาใครที่ทำเกี่ยวกับบ้านหรือใครที่ทำธุรกิจอยู่กับที่บ้านจะบอกว่าปังมากนะครับในครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้ผมบอกว่าเป็นทิศทางที่ดีของชาวราศีเมถุนนะครับผม ต่อไปดาวปุตตะครับ ดาวปุตตะมีดาวจากเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ตรงปุตตะด้วยก็คือดาวพระศุกร์นะครับเป็นสองเจ้าเรือนนะเป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะบอกคือ1ต้องระมัดระวังนะครับลูกหลานของท่านเกิดอาการทรุดโทรมจนเกิดอุบัติเหตุ ฟกช้ำดำเขียวเป็นไปได้หรือลูกน้องบริวารของคุณจะมาขอลาออกหรือจะ คิดไม่ซื่อคิดคดคิดโกงหรือทำอะไรไม่ค่อยจะถูกใจชาวราศีเมถุนหรือมิถุนเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนี้ด้วยอิทธิพลของดาว พระศุกร์ซึ่งเป็นเกษตรก็จริงแต่จะมีความเป็นวินาศอยู่ด้วยแล้วมาเจอดาวพระอาทิตย์อีกนะครับ ระวังการปลุกปั่นยุแยงจากญาติของคุณจากเพื่อนของคุณด้วยนะครับจะกระทบกระทั่งกันสำหรับคนที่อยากมีลูกผมยังบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะครับยังจังหวะยังไม่สวยงามพอนะครับผมต่อไปดาวอารีไปอยู่ที่ตัวตนของคุณด้วยตนุด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะบอกก็คือ1อาจจะเป็นทุกขลาภนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นคือคุณอาจจะได้ลาภก็จริงแต่อาจจะเป็นทุกขลาภต้องระมัดระวัง แต่ถ้าคุณขยันคุณกล้าแข็งหรือคุณไม่หวังลาภลอยมากคุณจะสำเร็จมากนะครับคุณจะเขาเรียกว่าไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภมากมายขอให้คุณทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ดีที่สุดแล้วจะตอบแทนผลอย่างได้ดีที่สุดครับดาวอาริยังบอกอีกว่างดเว้นการปะทะนะครับช่วงนี้ชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจนะครับผมต้องบอกว่าปลายเดือนคุณจะมั่นอกมั่นใจมากเพราะถือว่าตัวเองดวงดี นะครับก็เลยทำให้อาจจะรู้สึกว่ามีอารมณ์ฉุนเฉียวใจร้อนสักนิดนึงตามประสานะครับแล้วก็อารมณ์สวิงด้วยนะค่อนข้างเป็น2ขั้ว นะครับต่อไปดาวปัตตนินะครับอย่างที่ผมบอกปัตตนิมั่นคงมาตลอด1ปีเต็มครับแล้วมามีดาวพระเกตมาเสริมอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่ไปบนบานศาลกล่าวขอเนื้อคู่ไว้ขอคู่คนโสดขอให้เจอคู่หรือคนที่มีคู่ขอให้ได้แต่งงานอาจจะมีข่าวดีครับอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรืออาจจะสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนเร็วๆนี้ครับด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตแล้วก็ดาวพฤหัสที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยครับผมที่เป็นเกษตรเนาะต่อไปดาวมรณะนะครับหรือดาวพระเสาร์เนี่ย เขาเป็นเกษตรมรณะเพราะฉะนั้นสิ่งทรัพย์สมบัติเก่าๆสิ่งเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆหรืออะไรที่เป็นริ่งเก่าๆโบราณโบราณจะดีมากสำหรับชาวราศีเมถุนตลอด3ปีนี้นะครับโปรเจกต์เก่าปัดฝุ่นมาทำของเก่าๆออกมาสะสมหรือนำมาขายคุณก็จะมีโอกาสจะได้มรดกทรัพย์สินเก่าๆก็จะได้รับการยกให้นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเนาะต่อไปดาวศุภะเป็นดาวพระราหูไปอยู่ในลาภะซึ่งเป็นเทวีโชคนะครับต้องบอกงี้ความสำเร็จจะเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงจะให้โชคเพราะเนื่องด้วยเป็นดาวพระ ดาวพระราหูมาอยู่นี้เป็นเทวีโชคนะครับแต่ก่อนอื่นต้องให้พ้นผ่านช่วงสุริยคราสตรงนี้ไปก็จะดียิ่งขึ้นนะครับให้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขา